ถ้าจิ้งจกร้องทักอยู่ด้านหน้าคุณ แสดงว่าวันนั้นคุณมีชัย คือถ้าคุณคิดกำลังจะตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างอยู่ หรือสิ่งที่คุณคิดกำลังจะทำอยู่ ให้รีบลงมือทำในสิ่งนั้นๆที่คุณคิดเอาไว้ หรือคุณกำลังเดินทางไปพบใครสักคนหนึ่ง ให้รีบลงมือทำเลยอย่ารีรอ เพราะสิ่งที่คุณทำนั้นจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีตามมา จะประสบความสำเร็จ ถ้าจิ้งจกทักอยู่ด้านหน้า ถือว่าโชคดีมีชัย ให้รีบทำทุกอย่างที่เราอยากจะทำได้เลย